ยังมีอีก
และนอกจาก3สีตรงนี้นะคะ ก็ยังมีอีก3สีเหมือนกันค่ะ จะมีเป็น สีทอง สีเงินแล้วก็สีแดงเดี๋ยวเราจะมาแกะดูทีละสีว่า รสชาติแต่ละสีมีไส้
เป็นยังไง
อะไรข้างใน มีไส้อะไรข้างในแล้วก็
เป็นยังไง อร่อยไหม
อร่อยหรือไม่อร่อย
Hello everyone,
Hello everyone, welcome back to my channel.
to my channel today.
So today, I am Teacher Phon and
ลิลลี่
Lin Lin. This is my special guest Lin Lin นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะน้องลินลิน
เดี๋ยวเรารีวิวช็อกโกแลตค่ะ
เราจะมารีวิวช็อกโกแลตแล้วก็ขนมตรงนี้ขนมเยลลี่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ช็อกโกแลต เยลลี่
ก็จะเป็น
เยลลี่เต่าทอง
เยลลี่เต่าทอง อันดับแรกเรามาดูช็อกโกแลตก่อน
ก็ยังมีอีก
และนอกจาก3สีตรงนี้นะคะ ก็ยังมีอีก3สีเหมือนกันค่ะ จะมีเป็น สีทอง สีเงินแล้วก็สีแดงเดี๋ยวเราจะมาแกะดูทีละสีว่า รสชาติแต่ละสีมีไส้
เป็นยังไง
อะไรข้างใน มีไส้อะไรข้างในแล้วก็
เป็นยังไง อร่อยไหม
อร่อยหรือไม่อร่อย นะคะ เรามาเริ่มที่สีแรกกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มจากสีแรก สีชมพ
สีชมพูอาลินลินแกะเลยสีชมพูมีรสชาติยังไง
ู อันนี้มาจาก
ลิน อ่ะลินลินอ่ะโชว์ค่ะโชว์จะเป็นแบบนี้ ไหนลองกัดครึ่งนึง อ่ะโชว์ก่อนโชว์กล้องโชว์กล้องข้างในก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แต่อันนี้รู้สึกว่าจะละลายละ
อร่อย
ข้างในก็จะเป็นไส้สตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ
เนื้อบัตเตอร์
อ่ะชิม อร่อย อ่ะต่อไปสีที่สองค่ะลิลินจะชิมสีอะไรต่อไปคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าสีฟ้าก็จะเป็น
โคโคนัท
coconut flavor อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ชิมกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องกัดแล้วก็โชว์กล้องก่อนว่าข้างในมันมีอะไร
เป็นแบบนี้
อร่อยไหนลองพูดสิอร่อย
อร่อย
ส่วนรสนี้นะคะก็จะเป็น hazelnut
มันรสเนื้อ ฮาเซลนัท
flavor อ่ะลินลินแกะเลยค่ะ แล้วก็ชิม ไม่อร่อยนะ
อืม
อร่อย
มัน
ในโชว์ไส้โชว์ไส้หน่อย
อืม อืมมาก
ยังมีอีก3ชิ้นที่ต้องชิม อร่อยเนาะ เหลืออีก3ชิ้นใช่ไหมคะที่เป็นรูปหัวใจ
เป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตคือข้างในก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรเดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ชิมไปพร้อมกันเลยนะคะ
ข้างใน นี่
แต่ที่จริงช็อกโกแลตมันต้องไอ้นี่
แช่ตู้เย็น
ต้องแช่ตู้เย็นก่อน
ละลายแล้วค่ะ
วันนี้อากาศร้อนละลาย
อืม
เป็น mini heart
มัน
ข้างในมีอะไรเอ่ยลินลินข้างใน
ไม่มีค่ะ ข้างในเป็นช็อกโกแลตมีละลายมี
แล้วก็จะมีหัวใจเล็กๆอีก
ตัวลูก
คำเดียวเลยไหม
อืมโอ้
เหมือนมันมี
อืมใช่
ข้างในมันจะนิ่มๆนะ
ค่ะ ไม่ใช่ตู้เย็นน่าจะอร่อย
ถูกต้อง ไส้ตรงนี้จะนิ่มๆนะคะ แต่สีแดงเริ่มละลายแล้ว
มีฟันดำปิดติ
ฟันดำ โอ้อันนี้มันละลาย
กิน
น่าจะเป็นไส้ของมัน
อุ้ย อืม <laughs> อืม
อร่อย
ต่อไป เต่าทอง
ลินลินชอบอันไหนที่สุด ระหว่างเป็นถุงแบบนี้แล้วก็อันเป็นหัวใจแบบนี้
ชอบ ชอบหัวใจค่ะ
ชอบหัวใจแบบนี้เนาะ
ต่อไป เยลลี่เต่าทอง
เป็นเยลลี่เจน่าลินลินเคยกินไหม
เคย
เมื่อกี้เราชิมช็อกโกแลตไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมเยลลี่กัน ลินลินหยิบออกมาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ มีสีอะไรบ้าง
มีสีเหลือง
สีเหลือง
สีเขียวสีเหลืองเป็นรส
สีเขียว mango
mango
mango คือมะม่วง สีเขียวคืออะไรเอ่ย
แอปเปิ้ล
สีเขียวคือ green apple ต่อไป
สตรอเบอรี่แดง
strawberry
สีม่ว ง
and the last one
grape
เป็น
สีม่วงคือ grape รสองุ่น
grape เดี๋ยวเราจะมาชิมทีละสีนะคะว่า รสชาติเป็นไงบ้างก็คือก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันลินลินจะชิมสีไหนก่อน
สีเขียวค่ะ
สีเขียวลินลินจะต้องกินคนเดียวเพราะว่าสีเขียวมีชิ้นเดียวลินลินโชว์เลย แกะได้ไหม
แกะไม่ออก
แกะไม่ สีเขียวก็คือเป็น
แอปเปิ้ล
green apple คำเดียวเลยลินลินคำเดียวเลยค่ะ
หอม
หอม ต่อไปสีอะไร สีแดง ฝนขอ
เหลืองป้าฝนกินค่ะ
สีแดงจะเป็นสตรอเบอรี่เดี๋ยวเก็บก่อน
ป้าฝนกิน
อู้อู้อู้โดนไอ้นี่ละโดนไม้เขาละ
นม
มีอันนี้ด้วย
มีวุ้นๆเหมือนมะพร้าวค่ะ
มีวุ้นมะพร้าวข้างในด้วยค่ะ สดชื่น
เอาไปแช่ตู้เย็นอร่อยมากๆเลยนะคะ
ค่ะโหยฉ่ำมากเลยอ่ะแล้วข้างในก็จะเป็น
อุ้ยหก วุ้น
วุ้นมะพร้าวนะคะเห็นไหมคะตรงนี้นี่ วุ้นมะพร้าวค่ะลองชิม
แกะหน่อย แกะได้แล้ว รสชาติกำลังดี อร่อยนะคะ
ทีนี้มาดูรส mango บ้างนะคะอันนี้ลิ้นแกะเลยชิมเลย
แมงโก้
mango มีนี่ไหม mango ก็มีวุ้นมะพร้าวเหมือนกันนะคะ เอาไหม
ไม่ได้
ฉ่ำมากแกะออกมา เป็นไงบ้างคะลินลินจากที่กินมาชอบรสไหนมากที่สุด Mango Strawberry Grape หรือ
ชอบ
Green Apple หนูชอบรสไหนมากที่สุดคะ
เราชอบกินแอปเปิลค่ะ
ชอบ Green Apple ชอบกลิ่นมันใช่ไหม
ใช่มันหอม
กลิ่นหอม กลิ่นหอมดี ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวขนมช็อกโกแลตกับเยลลี่ค่ะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกด
กับเยลลี่ ไลค์กด subscribe
subscribe ช่อง FON-RAIN Channel ให้ด้วยนะคะ
นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย